ลองนึกภาพนะ อะไรทำให้คนธรรมดาคนหนึ่งเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ คำตอบของ Henry Ford ไม่ใช่ความฉลาดที่สุด ไม่ใช่โชค แต่คือวิธีคิด และนี่คือแก่นความคิดที่พา Henry Ford ไปถึงความสำเร็จ 1. เชื่อก่อนว่ามันเป็นไปได้ ฟอร์ดเชื่ออย่างแรงกล้าว่า ถ้าเขาคิดว่าทำได้ เขาจะหาวิธีทำมันได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็จะทำไม่ได้ ความสำเร็จ เริ่มต้นจากทัศนคติ ไม่ใช่ทักษะ คนจำนวนมากแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะพวกเขาเชื่อว่าตัวเองไม่พอ 2. ล้มเหลว เท่ากับข้อมูล ไม่ใช่คำตัดสินชีวิต ในหัวของฟอร์ด ไม่มีคำว่า ฉันล้มเหลว มีแค่ ฉันรู้แล้วว่าวิธีนี้ไม่ work เขามองความผิดพลาด เหมือนข้อมูลจากการทดลอง ยิ่งพลาดมาก ยิ่งรู้มาก คนที่สำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่ล้ม แต่คือคนที่ไม่ยอมให้ความล้ม มากำหนดคุณค่าของตัวเอง 3. โฟกัสสิ่งเดียว แล้วทำให้ดีที่สุด ฟอร์ดไม่ได้อยากทำทุกอย่าง เขาโฟกัสแค่เรื่องเดียว ทำรถที่คนธรรมดาซื้อได้ ไม่กระจายพลัง ไม่ทำหลายอย่างพร้อมกัน ไม่ไล่ตามกระแส เขาเชื่อว่า พลังที่กระจาย เท่ากับผลลัพธ์ที่อ่อน พลังที่รวมศูนย์ เท่ากับความสำเร็จที่ชัด 4. ความสำเร็จต้องง่ายสำหรับคนอื่น ฟอร์ดคิดเสมอว่า ถ้ามันซับซ้อนเกินไป แปลว่ามันยังไม่ดีพอ เขาเชื่อว่า สิ่งที่ดีจริง ต้องเข้าใจง่าย ใช้ง่าย เข้าถึงง่าย แนวคิดนี้ใช้ได้กับทุกอย่าง ธุรกิจ งาน คอนเทนต์ ชีวิต ถ้าคนอื่นใช้ไม่ได้ ความสำเร็จนั้นก็ยังไม่สมบูรณ์ 5. ให้คุณค่าคนก่อนกำไร ฟอร์ดเชื่อว่า ถ้าคนทำงานมีชีวิตที่ดี ธุรกิจก็จะดีตามมาเอง เขามองคนไม่ใช่ต้นทุน แต่คือพลัง และนี่คือวิธีคิดที่ต่างจากคนทั่วไป เพราะคนส่วนใหญ่มองว่า กำไรต้องมาก่อนคน แต่ฟอร์ดคิดกลับกัน 6. อย่ารอความพร้อม ฟอร์ดไม่เคยรอวันที่ทุกอย่างสมบูรณ์ เขาเชื่อว่า การลงมือทำสำคัญกว่าการคิดให้ครบ ความพร้อม มักมาหลังจากเริ่ม ไม่ใช่ก่อน ถ้ารอให้พร้อม เราจะไม่ได้เริ่มสักที 7. เรียนรู้จากคนที่เก่งกว่า ฟอร์ดไม่ได้พยายามรู้ทุกอย่าง เขาจ้างคนที่เก่งกว่ามาทำในสิ่งที่เขาไม่ถนัด เขาเชื่อว่า คนฉลาดจริง ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง แต่ต้องรู้ว่า ควรถามใคร อัตราที่ต่ำคือกุญแจของความสำเร็จที่ยั่งยืน 8. คิดระยะยาว ไม่เอาชนะวันนี้อย่างเดียว ฟอร์ดไม่มองแค่กำไรระยะสั้น เขามองภาพใหญ่ของอนาคต เขาเชื่อว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ต้องอยู่รอดได้เป็นสิบสิบปี ไม่ใช่แค่ปีเดียว การตัดสินใจทุกครั้งต้องถามตัวเองว่า อีก10 ปี มันยังดีอยู่ไหม ถ้าจะสรุปวิธีคิดของ Henry Ford ให้เหลือแค่ประโยคเดียว อย่าคิดเล็กกับตัวเอง และอย่าคิดสั้นกับอนาคต ความสำเร็จไม่ได้เริ่มจากสิ่งเรามี แต่เริ่มจากสิ่งที่เราเชื่อ และบางที ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดได้ ชีวิตทั้งชีวิต ก็อาจเปลี่ยนตามไปด้วย